สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเฉลยแบบทดสอบหลังเรียน นะครับในข้อที่หนึ่งซึ่งในข้อนี้เป็นวงจรที่ไม่ซับซ้อนนะครับ จากวงจรนะครับให้คำนวณหาความต้านทานรวมของวงจรนะครับซึ่งความต้านทานรวมนั้น เราก็จะพิจารณาตั้งแต่ จุด A นะครับไปถึงจุด B นะครับจะไม่ได้ดูแรงจ่ายนะครับจะตัดแรงจ่ายออกนะครับก็จะดูตั้งแต่จุด A ไปยังจุด B นะครับซึ่งพบว่าตัวต้านทานที่ต่อด้วยกันมีอยู่ห้าตัวนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ และก็ อาร์ ห้า นะครับ วงจรนี้ถือว่าเป็นวงจร ผสมนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถหาความต้านทานรวมด้วย วิธีการของตัวต้านทานต่ออนุกรมแล้วก็ต่อแบบขนานได้นะครับ สังเกตเห็นว่า ในวงจรเนี่ยมันจะต่อต้านทานแบบสามเหลี่ยมนะครับหรือว่าที่เราคุ้นเคยว่าคือแบบอะไรครับแบบเดลต้าอยู่นะครับ ก็จะมี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม ต่อแบบเดลต้ากันอยู่นะครับในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมี อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า ก็ต่อในลักษณะที่เป็น แบบ เดลต้ากันอยู่หรือว่าเป็นแบบสามเหลี่ยมกันอยู่ นะครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังสามารถมองว่าวงจรนี้มันต่อในลักษณะที่เป็นแบบ Y หรือว่าแบบ สตาร์ ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยจะพบว่าถ้าเกิดเราดึงจากจุด อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ ดึงณจุด A กับจุด B ไปเนี่ย วงจรมันก็จะสามารถเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะกางออกใช่ไหมครับกางตัว อาร์ หนึ่ง ออกมาเป็นแบบลักษณะแบบนี้ นะครับปลายด้านหนึ่งก็จะต่ออยู่กับ อาร์ สาม นะครับตรงนี้คือ อาร์ สาม อันนี้คือ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สี่ ก็จะถูกกางออกเช่นกันถ้าเกิดเราดึงจุด B ไป อาร์ สี่ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้สังเกตว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ อาร์ สาม ตรงนี้มันก็เป็นแบบ Y ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นผู้แก้ปัญหาหรือว่าผู้ที่ หาค่าความต้านทานรวมของ วงจรนี้สามารถที่จะหาได้ด้วยจะคิดแบบเปลี่ยนจากสามเหลี่ยม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ให้เป็นแบบ Y ก็ได้นะครับมันก็จะเกิด ตัวต้านทานใหม่ ขึ้นมานะครับตัวต้านทานใหม่ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้อาจจะตั้งชื่อเป็น อาร์ เอ นะครับแล้วก็ อาร์ บี แล้วก็ อาร์ ซี ก็ได้ ถ้าเกิดเราพิจารณาจากตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม จากสามเหลี่ยมให้เป็นแบบ Y เนี่ย วงจรที่ได้มาใหม่นะครับ วงจรที่ได้มาใหม่มันก็จะเกิดขึ้น ตามนี้นะครับก็จะเกิด อาร์ เอ ขึ้นตรงนี้นะครับเกิด อาร์ เอ แล้วก็ต่อด้วย อาร์ บี นะครับแล้วก็ อาร์ ซี นี่คือ อาร์ บี ตัวนี้ก็คือ อาร์ สี่ นะครับ ซึ่ง R ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย อาร์ บี กับ อาร์ ซี มันก็จะต่ออนุกรมกันกับ อาร์ สี่ อาร์ ห้า นะครับ อาร์ บี ก็อนุกรมกับ อาร์ สี่ ตัวนี้ก็ยังคงเดิมนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แล้ว อาร์ ห้า ก็จะมาอนุกรมกันกับ อาร์ สี่ เช่นกัน หลังจากนั้นก็จุดนี้ก็คือจุดเดิมนะครับ จุดต่อจุดนี้ก็คือจุดเดิม แล้วมาต่อยังจุด B เหมือนเดิม นี่คือลักษณะ ของวงจรที่เราพิจารณาเปลี่ยน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ที่เป็นสามเหลี่ยมให้เป็นแบบ Y ก็จะได้ตามนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า จากสามเหลี่ยม อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า เนี่ย เป็นแบบ Y ข้างบนก็ได้นะครับเป็นแบบ Y ข้างล่างนี้ก็ได้ นะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง อาจจะตั้งชื่อเป็น อาร์ เอ็กซ์ อาร์ วาย แล้วก็ อาร์ แซด ถ้าเกิดเราพิจารณา อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า สามเหลี่ยมให้เป็น แบบ Y อาร์ เอ็กซ์ R Y อาร์ แซด เนี่ย วงจรที่จะได้ใหม่นะครับ วงจรที่จะได้ใหม่ มันก็จะมีจุด A เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ยังคงเดิมนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ยังคงเดิม ตัวนี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้เป็น อาร์ สอง คงเดิมนะครับ แต่ว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง น่ะ ก็จะมาต่ออนุกรมกันกับ อาร์ เอ็กซ์ กับ อาร์ วาย แทน นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นจุดนี้เป็น อาร์ วาย อ่า จากจุดนี้ อาร์ แซด ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาจุดต่อตรงจุด B ในกรณีที่ เรามอง R อะไรนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ แล้วก็ อาร์ สาม น่ะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ อาร์ สาม เป็นแบบ Y เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สี่ เป็นแบบสามเหลี่ยมได้ เปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ อาจจะตั้งชื่อใหม่ เป็น R ตรงนี้เป็น อาร์ เอ ตรงนี้เป็น อาร์ บี ตรงนี้เป็น อาร์ ซี ถ้าเกิดว่าเรามอง R หนึ่ง R Y R สาม เป็นแบบ Y แล้วเราเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยม วงจรใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะครับ วงจรที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จ ก็จะได้วงจร ที่ มี อาร์ เอ นะครับ อาร์ เอ เกิดขึ้นตรงนี้ เราก็จะมี จุดอะไรครับ จุด A จุด B อยู่ที่เดิมนะครับ นี่คือจุด B นี่คือจุด A เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี อาร์ บี ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้หลังจากที่เราเปลี่ยน อาร์ วาย อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สี่ ที่ต่อกันอยู่แบบ Y นะครับ เป็นสามเหลี่ยม เป็น R A R B แล้วก็ อาร์ สี่ นะครับ แล้ว อาร์ สอง ล่ะ อาร์ สอง กับ อาร์ ห้า ล่ะ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง อาร์ สอง กับ อาร์ ห้า มันจะอยู่ตรงไหน มันก็คือขนานกันนะครับ ขนานกันกับ อาร์ บี ตัวนี้ก็คือ อาร์ สอง แล้ว อาร์ ห้า ก็จะขนานกันกับ อาร์ สี่ นะครับ อันนี้คือ อาร์ ห้า จะเห็นว่า จากนะครับ จากวงจรเดียวเนี่ย เราสามารถที่จะหาค่าความต้านทานรวมด้วยวิธีการ แปลงจากทั้ง สามเหลี่ยมเป็นแบบ Y ก็ได้ หรือว่าจากแบบ Y เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ นะครับ เรามาดูนะครับวิธีการ หาจะหายังไง รูปแรกนะครับ รูปแรกเนี่ยแน่นอนเลยว่า เราต้องมีวิธีการแปลงจากตัวสามเหลี่ยมเป็นแบบ Y นะครับ สามเหลี่ยมเป็นแบบ Y ซึ่งเราพิจารณา สีน้ำเงินก่อนนะครับ อาร์ เอ R อาร์ เอ อาร์ เอ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราดูจาก ถ้าเกิดเรา จำได้นะครับว่าสูตรในการหา หรือว่าสูตรในการแปลงนะครับ จากสามเหลี่ยมเป็นแบบ Y นะครับ อาร์ เอ ของเราเนี่ย มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง นะครับ อาร์ เอ คือตรงนี้มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง คือ R ด้านข้าง จะพบว่ามี R ด้านข้างก็คือ R นะครับ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง คูณกันหารด้วย ผลรวม R ทั้งหมดนะครับ ที่มันต่อลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมกันอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ อาร์ เอ เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง หารด้วย R ที่ ต่อในลักษณะสามเหลี่ยมตัวที่เราต้องการจะแปลงก็คืออะไรครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ผลรวม อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วก็บวก อาร์ สาม อาร์ บี ล่ะ อาร์ บี ตัวหารตัวตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม อาร์ บี ตรงไหน อาร์ บี ก็คือ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ R ที่อยู่ด้านข้างของ อาร์ บี R สามเหลี่ยมที่อยู่ด้านข้างก่อนนั่นนี่คือ อาร์ หนึ่ง กับ R อาร์ สาม ก็แสดงว่าตัวข้างบนก็เป็น อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สาม นะครับ ส่วน อาร์ สี่ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม อาร์ สี่ ก็คือ R ตรงไหนครับ อาร์ สี่ ก็คือ R ตรงนี้ R สามเหลี่ยมที่อยู่ด้านข้างก่อนนั่นนี่คือ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม นะคร เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวข้างบนก็คือ อาร์ สอง คูณกับ อาร์ สาม นะครับอ่ะโอเค พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถแทนค่าแล้วก็ หาค่าความต้านทาน รวมได้ นะครับนี่เป็น อาร์ ห้า เหมือนเดิมอ่ะโอเค อ่ะเรามาดูถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนจาก สามเหลี่ยม อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า ที่ต่อกันลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมเป็นแบบ Y เราจะได้ สมการ R X R Y R Z ยังไงนะครับ R X เท่ากับ ผลรวมมาผลรวมเหมือนเดิมเนาะก็จะมี R สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า นะครับหารด้วยผลรวมข้างล่างอยู่แล้ว อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ บวก อาร์ ห้า ข้างบนล่ะ ข้างบน อาร์ เอ็กซ์ ก็คือตรงนี้ ก็จะมี อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ นะครับ ที่อยู่ด้านข้าง นี่คือ อาร์ สาม คูณกับ อาร์ สี่ นะครับ ส่วน อาร์ วาย นะครับตัวหารก็ตัวเดิมนะครับ อาร์ สาม อาร์ สี่ แล้วก็ อาร์ ห้า นะครับ ข้างบนก็คือ อาร์ สาม กับ อาร์ ห้า นะครับส่วน อาร์ แซด นะครับ อาร์ แซด เท่ากับ อาร์ แซด คือ R ตรงนี้นะครับ R ที่อยู่ด้านข้างก็มี อาร์ สี่ กับ อาร์ ห้า นะครับซึ่งจะเป็น ตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ อาร์ สี่ อาร์ ห้า โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนจากตัว y ตรงเนี้ย y ที่ต่อ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สี่ ที่ต่อแบบ y เราเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมบ้าง นะครับเราก็จะได้ อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี ของ ของสีชมพูนี้นะครับ อาร์ เอ อาร์ เอ เท่ากับผลคูณของผลรวม ตัวไหนที่มัน ต่อลักษณะแบบ y กันแบบบ้าง ด้วยกันบ้างนะครับ แบบ y ก็มี อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สี่ แสดงว่าข้างบนเนี่ย มันเป็นผล รวมของผลคูณนะครับก็จะกลายเป็น อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สาม บวก อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สี่ นะครับบวก อาร์ สาม คูณ อาร์ สี่ นะครับ หารด้วยอะไรหารด้วยตัวไหน ถ้าเกิดเราดูเนี่ยเมื่อกี้เราหา อาร์ เอ R ตรงข้าม R ตรงข้ามก็คือ อาร์ วาย ที่ต่ออยู่ตรงข้ามก่อนหน้านี้ ตรงข้าม อาร์ เอ ก็คือ อาร์ สาม นะครับจะหารด้วย อาร์ สาม ทีนี้ อาร์ บี ข้างบนเหมือนกันนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม บวก อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ แล้วก็บวกด้วย อาร์ สาม อาร์ สี่ หารด้วยตัวอะไร อาร์ บี อาร์ บี คือ R ที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงข้ามก็คือ R นะครับ ก็คือ อาร์ สี่ นั่นเองนี้ อาร์ สี่ แน่นอนตรงนี้มันก็ต้องหารด้วย R อะไรครับหารด้วย อาร์ หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม บวก อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ นะครับบวก อาร์ สาม อาร์ สี่ อ่าโอเค อ่ะทีนี้เราจะลองหา ค่าความต้านทานรวมจาก ตัวนี้นะครับการแปลง สามเหลี่ยม เป็นแบบ Y ของ ตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม นะครับแล้วก็ ลองหาค่าความต้านทานรวมจากการแปลง จากการต่อของ อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ แล้วก็ อาร์ สาม ที่เป็นแบบ Y ให้เป็นแบบสามเหลี่ยมดูนะครับว่าค่าความต้านทาน นั้นจะได้ ใกล้เคียงกันหรือเท่ากันหรือเปล่าตรงนี้เราจะหา อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี ก่อนนะครับเพื่อที่จะ มาหาค่าความต้านทานแต่ละตัวนะครับ อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี นะครับก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ข้างล่างมันเหมือนกันทุกตัวอยู่แล้วเนาะ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม เนี่ย ก็แทนค่านะครับ อาร์ เอ อาร์ เอ เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามสิบ อาร์ สอง สิบห้า อาร์ สาม ห้า แทนค่าลงไปก็จะได้ว่า สิบห้า คูณ สามสิบ นะครับ หารด้วย สามสิบ บวก สิบห้า บวก ห้า มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้น อาร์ เอ จึงมีค่าเท่ากับ เก้า อาร์ บี เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้าสิบ นะครับเท่ากับ สาม โอห์ม อาร์ ซี เท่ากับ เจ็ดสิบห้า หารด้วย ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โอห์ม พอเราได้ อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้า สาม แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นี้ เก้า สาม อาร์ ซี เท่ากับ หนึ่งจุดห้า อาร์ สี่ อาร์ ห้า ยังมีค่าเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนค่าก็คือ สิบห้า แล้วก็ สามสิบ นี้ สิบห้า อาร์ ห้า เท่ากับ สามสิบ โอห์ม เราก็จะมา ยุบนะครับสังเกตว่า อาร์ บี กับ อาร์ ซี ต่ออนุกรมกัน อาร์ ซี กับ อาร์ ห้า ต่ออนุกรมกัน จะให้ อาร์ บี กับ อาร์ สี่ ตัวนี้เป็น T อาร์ ที แล้ว อาร์ ที หนึ่ง นะครับ อาร์ ที หนึ่ง อ่ะแล้วก็ให้ อาร์ ซี กับ อาร์ ห้า เนี่ยเป็น อาร์ ที สอง สังเกตว่าพอเรายุบ เสร็จปุ๊บมันก็จะเกิด ตัวต้านทานที่มันต่อขนานกันแค่สองตัว นะครับ หลังจากเรา ตัดอนุกรมตรงนี้เสร็จนะครับมันก็จะเกิดตัวต้านทาน ต่อขนานกันแค่สองตัว ขึ้นมาเสร็จแล้ว เราก็จะได้แล้วครับ อาร์ ที หนึ่ง อาร์ ที หนึ่ง เท่ากับ อาร์ บี บวก อาร์ สี่ นะครับแทนค่าลงไป ก็จะได้สามบวกสิบห้า เท่ากับสิบแปดโอห์ม นะครับ ส่วน อาร์ ที สอง อาร์ ที สอง มีค่าเท่ากับ อาร์ ซี นะครับ อาร์ ซี บวก อาร์ ห้า หนึ่งจุดห้า บวกกับ สามสิบ มีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดห้า โอห์ม เสร็จปุ๊บ ตามที่บอกว่า มันจะเกิดต้นทาน ขนานกันแค่สองตัวนะครับ ก็มี อาร์ ที หนึ่ง กับ อาร์ ที สอง นี้ อาร์ ที หนึ่ง อาร์ ที สอง นะครับ ซึ่งนะครับมันก็ยังมี อาร์ เอ อยู่ข้างบนยังมี อาร์ เอ อยู่อ่าทีนี้ เราก็สามารถที่จะ ให้ อาร์ ที หนึ่ง กับ อาร์ ที สอง ที่ต่อขนานกันนี้เป็น อาร์ ที สาม นะครับ อาร์ ที สาม ของเรามีค่าเท่ากับ อาร์ ที หนึ่ง ขนานกันกับ อาร์ ที สอง นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อาร์ ที หนึ่ง เท่ากับ สิบแปด อาร์ ที สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดห้า สิบแปด คูณ สามสิบเอ็ด จุดห้า นะครับ หารด้วย สิบแปด บวก สามสิบเอ็ด จุดห้า มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หารด้วย สี่สิบเก้า จุดห้า ดังนั้น อาร์ ที ของเรา นะครับ อาร์ ที ของเราจึงมีค่าเท่ากับ อาร์ ที สาม บวกกับ อาร์ เอ นะครับ เพราะว่าพอเรายุบเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ อาร์ เอ อนุกรมกันกับอะไรครับ อาร์ ที สาม นั่นเอง ที่มี อาร์ ที สาม นะครับ โอเค เราก็จะแทนค่าลงไป ก็จะได้ค่าเท่ากับ โอ้นี้ หารเสร็จ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ อ่า สิบเอ็ดจุดสี่ห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า โอห์ม อาร์ ที ของเราจึงมีค่าเท่ากับ เก้า บวก สิบเอ็ดจุดสี่ห้า จึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดสี่ห้า โอห์ม นะครับ นี่คือคำตอบ นี่คือเราลอง หา จากการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ที่ต่อ ในลักษณะเป็นสามเหลี่ยมให้เป็นแบบ Y นะครับ ซึ่งเกิด อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี ขึ้น นะครับ ตรงนี้ อ่ะทีนี้ เรามาลอง หาด้วยวิธีการที่เราลองเปลี่ยน อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สี่ ที่ต่อลักษณะเป็นแบบ Y เนี่ย ให้เป็นแบบสามเหลี่ยมบ้างนะครับ ว่าค่าความต้านทานนั้น จะมีค่า ใกล้เคียงกันหรือว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับสำหรับจุด นะครับ วงจรที่ครูวาดขึ้นมาเนี้ยก็คือวงจรที่ เปลี่ยนจาก อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สี่ ที่ต่อแบบสามเหลี่ยมไอ้ต่อแบบ ที่ต่อแบบ Y มาเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ลำดับแรกเราก็ต้องหาค่า อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี ก่อนนะครับแทนค่าลงไป อาร์ เอ เท่ากับ สามสิบ คูณอยู่กับห้านะครับ บวกด้วยสามสิบคูณกับสิบห้า บวกด้วย ห้าคูณกับสิบห้านะครับ ตัวหาร หารด้วย ห้านะครับ อาร์ สาม เท่ากับห้า แทนค่าข้างบนเนี่ย มีค่าเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ข้างบนมีค่าเท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบห้า หารห้า เพราะฉะนั้น อาร์ เอ ของเราจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ อาร์ บี อาร์ บี ข้างบนก็เหมือนกันนะครับเหมือนเดิม หกเจ็ดห้าเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตัวหารก็คือ อาร์ สี่ อาร์ สี่ ของเราก็เท่ากับ สิบห้านะครับ หาร เสร็จก็จะได้ ค่าเท่ากับสี่สิบห้าโอห์ม นะครับ อ่าส่วน อาร์ ซี บนก็หกเจ็ดห้านะครับหารด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ของเรามีค่าเท่ากับสามสิบ อาร์ ซี จึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า โอห์มอ่ะ เสร็จปุ๊บถ้าเกิดเราดูจากวงจรนี้นะครับเราได้ อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี แล้ว เราก็สามารถที่จะ มานะครับมา เปลี่ยนนะครับ มายุบวงจรนะครับ ด้วยวิธีการของวงจรขนานได้นะครับ ตัว อาร์ สอง กับ อาร์ บี ที่มันต่อลักษณะที่ขนานกันเนี่ย ตัวนี้ให้เป็น อาร์ ที หนึ่ง นะครับส่วน อาร์ ซี ที่ขนานกับ อาร์ ห้า ตัวนี้ก็ให้เป็น อาร์ ที สอง นะครับเพราะฉะนั้น อาร์ ที หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ อาร์ สอง ขนานกับ อาร์ บี อาร์ ที สอง มีค่าเท่ากับ อาร์ ซี ขนานกับ อาร์ ห้า อาร์ ที หนึ่ง เท่ากับ อาร์ บี ขนาน อาร์ สอง นะครับ แทนค่าลงไป เท่ากับสี่สิบห้า คูณสิบห้า หารด้วยสี่สิบห้าบวกสิบห้า มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุด สองห้า โอห์มนะครับ อาร์ ที สอง เท่ากับ อาร์ ซี ขนาน อาร์ ห้า นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า คูณ สามสิบ หารด้วย ยี่สิบสองจุดห้า บวก สามสิบ นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบสองจุดแปดห้า โอห์ม โอเค ถ้าเกิดเราดูนะครับ เราดูเสร็จปุ๊บ พอเรา ยุบ อาร์ ที หนึ่ง ให้เป็น R ยุบ อาร์ ที หนึ่ง ยุบ อาร์ ที สอง เสร็จปุ๊บ ตัวต้านทานที่มันต่อขึ้นนะครับ ต่อขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็จะได้ R ตัวนี้แค่ R ตัวเดียวใช่ไหมครับ มาอนุกรมกัน แสดงว่าตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ที หนึ่ง อนุกรมกันกับ อาร์ ที สอง นะครับ ซึ่ง จุดเนี้ยมันก็จะมาขนานกันกับ อาร์ เอ นี่คือ อาร์ เอ นั่นเอง นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ เราก็ ให้ อาร์ ที หนึ่ง กับ อาร์ ที สอง ตัวนี้เป็น อาร์ ที สาม นะครับ อาร์ ที สาม ก็เกิดจาก อาร์ ที หนึ่ง บวกกับ อาร์ ที สอง นะครับ เห็นว่ามันอนุกรมกันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อาร์ ที สาม อาร์ ที สาม มีค่าเท่ากับ อาร์ ที หนึ่ง บวก อาร์ ที สอง นะครับ แทนค่าลงไป สิบเอ็ด จุด สองห้า บวก สิบสองจุด แปดห้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง โอห์ม อ่ะ ทีนี้ เราได้ อาร์ ที สาม แล้ว ก็คือเกิดจาก อาร์ ที หนึ่ง บวก อาร์ ที สอง หลังจากนั้นพอเรายุบตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเกิด วงจรมาใหม่แค่อะไรครับ R A ขนานกันกับ อาร์ ที สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว อาร์ ที หรือว่า R รวมก็มีค่าเท่ากับ อาร์ เอ ขนานกับ อาร์ ที สาม อาร์ ที คำตอบสุดท้ายมีค่าเท่ากับ อาร์ เอ นะครับ ขนานกันกับ อาร์ ที สาม แทนค่าลงไปก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ อาร์ เอ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณกับ ยี่สิบสี่ หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวก ยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดสามเจ็ด โอห์ม อ่ะ โอเค ถือว่าสองค่านี้นะครับ มีค่าที่ ใกล้เคียงกันก็คือยี่สิบประมาณ ยี่สิบ โอห์ม เหมือนกัน นะครับ ไม่ว่า นักศึกษาจะเลือกวิธีการไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนจากเดลต้า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ที่ต่อแบบเดลต้าเป็นแบบ Y R A R B R C หรือว่า เปลี่ยนจากเดลต้า R สาม R สี่ R ห้า เป็นแบบ Y R X R Y R Z หรือเปลี่ยนจาก แบบ Y R หนึ่ง R สาม R สี่ เป็นแบบเดลต้า R A R B R C ตรงเนี้ย คำตอบของวิธีการ คำตอบรวมคำตอบของ R รวมมันก็มีค่าเท่ากัน นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ข้อเดียวเราสามารถ มองได้ ทั้งแบบ เดลต้าแล้วก็สตาร์นะครับใช้วิธีการได้ทั้งการแปลงจาก เดลต้าเป็นสตาร์หรือ จากสตาร์เป็นเดลต้า สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดู ในข้อที่สองกัน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ